สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ โอ้โหนะคะ เอฟ ซี มุงด้วยหญ้านะนี่ โอ้ใหญ่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องเดินไปข้างใน เราจะขึ้นผาแด่นแล้วนะคะ ทุกคน ไม่รู้เพื่อนบริการขึ้นได้หรือยัง ขึ้นได้แล้วใช่ไหมคะ โอ้ จะได้ไปเที่ยวแต่เช้า เพราะว่ามันเดี๋ยวมันร้อน โอ้สวยมากแล้วก็ใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย โอ้โหใหญ่มาก พ่อนิ่มลงทะเบียน
สวยนะ
นี่นะคะไผ่ อู้สวยมากเลย
น้ำขึ้นเป็นกอเป็นกอเลยอ่ะ
เข้าเขาคิชฌกูฏ
อ๋อเขาจะคนมันน่ากลัวอยู่แล้ว
<laughs>
รถซิ่งจนเกิดเหตุ ตายหนึ่งวะ
นี่นะคะ เอฟ ซี
แต่เสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะเสาร์อาทิตย์ส่วนมากจะมีรถทัวร์
ถ้าใครมาเที่ยวน่าจะเยอะเรียงเป็นแถว
รถทัวร์มา
ก็นี่แหละเขารองรับคนเยอะ
วัดถ้ำผาเด่น
ผาแดนผาแดนผาแดน
นี่นะคะ โอ้โห
ขอให้ถ่ายป้ายไปก่อน
สวยงาม วัดถ้ำผาแด่น
อาจารย์ยืนเนี่ย
อ่ะพี่ไปถ่ายเลย
เอาไม่ให้เราเข้าสิ
ถ่ายแล้ว นี่ไงทางเข้าเขาก็มี
<laughs>
ก็ไปถ่ายใกล้ๆก็ได้
สวน
อ๋อนี่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เขาหมุนเขาหมุน
อ๋อ
อันนี้ก็เป็นที่พักที่นั่งที่อะไรครบหมด
ไปไหว้พระ
สวยมาก อันนี้ก็ครั้งที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้นะ เอฟ ซี
เขาจะ
โอ้โห สวยมากเลยนะเนี่ย
เป็นรากไม้ที่เขา
สวยมาก
ทำมานี่ไง
เป็นไงพี่สวยไหม
สวยสวย
มีเซฟฟี่บ้าง
โอ้นั่งเซลฟี่ก็ได้นี่ตรงนี้เนาะ
ที่ลุงพลที่บอกขึ้นมาเลยสวยที่นี่สวยมาก
วัดถ้ำผาแด่นสวยไหมนี่มารอบสองแล้ว
นี่เพิ่นมารอบสอง
ใช่หนูเคยมารอบหนึ่งไปแล้วเมื่อ ปีมั้ง
วัดเขาเข้าไหว้พระข้างนอก ชุดสังฆทาน
โอ้เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนก็ได้
ใช่พระสัน
เดี๋ยวเราไปเลาะทางอื่นก่อน เดี๋ยวค่อยมาแวะ
ท่านเย็นมาก
โอ้เย็นจริงๆ
สวยสวยมากเลยอ่ะ
นู่นพญานาคอยู่นู่น
ข้างล่าง
ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงไป โอ้งามขนาดเลยเนาะ
เนาะสวย
ป้ายอย่าง ป้ายอย่างอื่นเยอะแยะอ่านแต่ป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวสงสัยจะหิวแล้วนะ
เดี๋ยวจะหิว
ก็มันแดงไง อุ้ยน้ำตกยังแรงอยู่เนาะ
ตรงนู้นก็สวยข้างล่างก็สวย คนขาไม่ดีห้ามขึ้นเลยเนี่ย
เนี่ยผูกผ้า
มันก็ต้องซื้อข้าวกัน
อันนี้ยอดผักกูดเหรอเนี่ย อุ้ยยอดใหญ่มากเลย โอ้ย นี่ไงขนแดงๆ โอ้โห
นี่นี่
โนเกือบเท่าแขน
อันนี้ที่เขาไปต้มกินได้ใช่ไหม
ไม่เคยเห็นนะคะ แบบนี้ใหญ่มาก
น่าจะได้แบบสายพันธุ์เดียวกัน
น่าจะได้มั้ง <laughs> เอาแค่สองยอดเต็มหม้อเลยนี่ <laughs>
สวยแล้วต้นโป่ง
ต้นปงใช่ไหมพ่อ โอ้ยอดผักกูดยักษ์ อุดมสมบูรณ์มาก
นะคนเขาตัดด้วยอ่ะ
ออกดอก ออกยอดใหม่
โอ้ เหมือน เหมือนมะพร้าวเลยเนาะ
เนี่ย นะนะ
มัน มันพญานาคเขี้ยวนี่
เออ
อุ้ยสวยมากเลยอะ่ะ
สวยใช่ เป็นเกล็ดพญานาคเลยอ่ะ
เหมือนเกล็ดพญานาค
เหมือนเลย
นะ
นั่นน่ะจะออก
นี่เขาตกแต่งเนาะ
ผลนั่นออกแล้วนี่ผล
อ่ะเห็นไหมเนี่ยออกแล้วเนี่ยสวยใช่
นี่ เป็นเกล็ดนะคะทุกคน
เนี่ยแม่ออฟเนี่ยออกออกสวยใช่
คะ โอ้ ใช่ใช่ใช่
เนี่ย
เป็นเกล็ดเลยเนาะ
อ๋อน่าเห็นไหม
เหมือนดอกเลยนะหนูว่าเหมือนดอกเขา
อ่าอันนั้นน่ะโผล่หัวขึ้นมาเลยน่ะ กลัว
อ๋อพี่โกตุ๊กแก
กลัวตุ๊กแก
บ่แบบแบบเอาที่แต่ละมือใส่เสื้อมาอันนี้เด้อคนนั้นใส่งาน
จิ้งจกไม่กลัวกลัวตุ๊กแก นี่ไง
ว่าเออถ้าจะไปพูดอะไรจะไปคนนั้นบ่เออ
พี่ก็ไปเขียนชื่อเลย
เดี๋ยวคนไหนที่ที่จะไปอยู่
มีชื่อติดที่นี่
เอออยู่ป่าป่า
อ๋อสาวต้องซื้อใช่ไหม
เออ อันนี้เราอยู่โคซิง ก็เพื่อจะไปอยู่ทรายอ่ะ
เนี่ยสวยป่ะ นี่ เนี่ยนี่ อันนี้ อืม
เอามาหนูจับให้เดี๋ยวแม่ ไปนี่ มา ฝากดวงไว้กับสวรรค์นะคะ
เอาไม่ได้ท่องอะไรเลยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเราฝากดวงไปกับสวรรค์แล้ว โอเค
เรียบร้อย นั่งรถมา <laughs> ค่ะ
เออเฮาผิดเองลืมบอกว่าให้เห็ดค่ะ เฮ็ดเอาเครื่องตัวเด้อเฮ็ดพระผมเด้อบอกแหม
สวยนะคะนี่ศาลาร่มเย็นเป็นสุข
มีพระราหูด้วย
ว่าบ่มีใครซื้อเสื้อเด้อเสื้อแม่ก็ได้ก็เอามาอีกนะเสื้อยืดใส่นี่นะ
บอกเขาอยาก เขาอยากได้อันนะเสื้อผ้าไฟค่ะ
ฮะ
เสื้อผ้าไฟ
อันนั้นนะบอก
อันนี้อะไร
ใช่ป่ะจุ๋มพระราหูเนาะ
พระราหูบ่
ใช่
ลายและตัวละสามร้อย
ขายแล้ววัดก็ได้นะ เอาเขาเลยว่าพอนั่นน่ะ
พ่อซื้อไปเดี๋ยวพ่อจะไปส่ง
มองว่าน ขายแล้วขายหมดเลยเพราะว่าที่เอานี่มาตั้งนี่นะ
อืม
เฮาดีนะเฮานี่ยังได้ห้อยต้นคำปักอยู่ อืม แต่ลมซ่าก็ได้อยู่แล้วซื้ออยู่แล้วมันแต่ห้อยอันนี้นะ
นี่เดี๋ยวเดินอ้อม
มดมดวัดนี้มีคน คน
อันนี้ศาลาร่มเย็นเป็นสุข
ยอดกับของไทยผู้เป็นสีแดงวัดถ้ำผาแด่น ของเฮายังเป็นสีเหลืองอยู่นะเขาเอามาเบิ่งว่ามันงามแล้วก็บ่ได้ซ้ำ
นี่นะคะเดี๋ยวเราไปโยนเหรียญนะคะ เอฟ ซี ข้างบน
ก็เงินเหรียญหมดแล้ว
เงินเหรียญหมดบ่
อันนี้ต้องไปแลกตรงถุงสวรรค์นะคะเพิ่นจะมีให้แลกผ้าหลายๆสีนะคะ แต่ลอตเตอรี่อยู่ในข้างคกค่ะ
โอ้ยทำไมดวงดีขนาดนี้เนี่ย
โอ้ คนสีดวงดีดีดีเป็นสาธุเด้อขอยิงมันมาเด้อค่ะ
ทำไมมันมาเหมือนกันแท้น่ะ
คนนี้คนจะให้ดูรูปแล้วนี่
นั่นน่ะไปเบิ้งไปเบิ้งในเจ้าจะเบิ้งเป็นไปไหม
เราก็มีใบหนึ่ง
โอ้โหเขาได้ผู้ละใบสองใบเลยว่ะ
ที่ได้ทั้งแปดคู่
โอ้อีหลีเด้อเฮ้ยแปดเก้าโอ้ชัดมากเลย
ไปไหมไปเบิ้งไหม อ่าน
แต่เสียดายมันไปลาวแล้วเมื่อคืนเนี่ย
<laughs> ออกอีก
เห็นไหมใช่ไหม
แม่นบอกมันก็มาหาเฮาอีกเนาะ
อืม
แล้วมันก็วนมาไปเราไปโยนเหรียญเล่นๆ
ไปเราขึ้นไปนู่น
ดวงเฮ้ย
ไหนดูสิไหนดูขอดูหน่อย
ด้านคนคิงลุกเลยว่าสัแม่ไทยเทวี
นี่นะคะโอ้โหสวยมากเลย พี่เห็นหรือยังสวย
สวยสวย
ไทยเทวี
สวยมาก
คือบรรยากาศ
ได้ตะกบ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ผมจะถ่าย